น่ารัก เนี่ยตอนนี้ Cafe Amazon นะคะ มีโปรโมชั่นซื้อสินค้ากลุ่ม Home Use สอง กล่อง จะเป็นตัวไหนก็ได้ ไปเป้ยซื้อเป็นตัวนี้มา มัทฉะลาเต้กล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แถมกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้ฟรีด้วยสีพาสเทลมีทั้งหมด สี่ สีให้เลือกนะคะ มีสีฟ้าม่วงชมพูแล้วก็เขียว เป้ยเป้ยเลือกเป็นสีชมพูนะคะ มาดูว่าใส่อะไรในนี้ได้บ้างนะ มีซิปแบบนี้นะ เขามีซิปเปิด เรามันสาย creator สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ Microphone ค่ะ กระเป๋า Microphone เป็นไมโรดนะคะ ใส่นี่ได้ power bank ตัวนี้ใช้ดีมาก มันมี Type C แล้วก็ Lightning นะคะ แล้วก็ขาตั้งกล้อง เนี่ยใส่เข้าไป สาม อย่าง ก็ยังมีที่เหลือๆ แบบสบายๆ ไม่อัดแน่นกันจนเกินไปนะคะ ใครอยากได้สีไหนชอบสีไหนไปดูที่ Cafe Amazon ได้ทุกสาขานะคะ จนกว่าของจะหมดค่ะ